สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็หลังจากปลูกข้าวโพดได้2 เดือนพอดีเลยนะครับ ก็กำลังออกดอกนะครับ ช่วงนี้กำลังให้น้ำตอน ออกดอกหัวนะครับ ตอนที่ข้าวโพดกำลังออกดอกหัวนะครับ ต้องเร่งให้น้ำนะครับ อย่าให้ดินแห้งนะครับ ก็คือมันจะช่วยให้ สร้างเม็ด เต็มฝักนะครับ ถ้าช่วงนี้ขาดน้ำนะครับ เม็ดก็จะไม่เต็มฝักนะครับ ก็จะเป็นฟันหลอนะครับ2 เดือนนะครับกำลังออกดอกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้สายน้ำพุ่งนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ สบายนะครับ ดูจากข้าวโพดแล้วก็ สมบูรณ์นะครับ ก็คือช่วงนี้ปลูกบนไร่ก็เลยจะไม่ งามเหมือนในนาเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ให้น้ำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็ กำลังแพงนะครับ อาหารสัตว์ แพงนะครับ ข้าวโพดพันธุ์ CP 535นะครับ ต้นจะสูงนะครับ ฝักจะ โตจะใหญ่กว่า พันธุ์อื่นนะครับ แต่อายุการ เก็บเกี่ยวก็จะยาวขึ้นนะครับ120 วันนะครับ ก็จะเปลืองน้ำนะครับสำหรับ พันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับสูง ท่านผู้ชมนะครับ มีพื้นที่นะครับ ลองปลูกข้าวโพดนะครับ ถ้าใครมีระบบน้ำนะครับ วางระบบท่อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สาย น้ำพุ่งนะครับ ใช้สายน้ำพุ่งรดน้ำนะครับ ไม่ต้องทำร่องนะครับเวลาหยอดเรียบนะครับใช้เครื่องหยอดนะครับ ผมมันตรงไหนไม่ถึงผมก็ใส่สายน้ำหยดเพิ่มนะครับเพราะว่า อันนี้มันจะมี ก๊อกตัวเล็กนะครับแล้วก็ว่า ไอตัวใหญ่เนี่ยครับ แบบนี้สำหรับไว้ ใส่สายน้ำพุ่งนะครับ แต่อันนี้ใส่สายน้ำหยดนะครับ ก็คือ เลือกเอานะครับจะปลูกอะไรก็ได้นะครับ ถ้าปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับก็สามารถปลูกมันได้นะครับเพราะว่า ผมจะทำสายนี่นะครับ ทำวาล์วปิดเปิดขนาดพอดีร่องมันนะครับ ปลูกมันก็ได้นะครับ ปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับ หรือจะปลูกข้าวโพดแบบสายน้ำหยดก็ได้นะครับ หรือจะใช้สายน้ำพุ่งก็ได้นะครับ สะดวกสบายนะครับถ้าเรา วางท่อวางสายไว้เรียบร้อยนะครับเราจะปลูกอะไรก็ ง่ายนะครับ ก็ทั้งฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฟักทองนะครับ เครือตายนะครับ ก็ผมจะไม่ปล่อยลูกโตเท่าไหร่นะครับอันนี้ประมาณ2 จะ2 โล 3 โลนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์มรกตสอนแดงนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ชอบแตงไทยแตงไทยก็มีนะครับนี่ แตงไทยเป็นพันธุ์พื้นบ้าน นะครับ สามารถเก็บเม็ดไว้ได้นะครับ มีพันธุ์เดียวนะครับที่สามารถเก็บเม็ดปลูกไว้ได้นะครับเพราะว่าตามท้องตลาดไม่มีขายนะครับพันธุ์สำหรับพันธุ์นี้นะครับ ถ้าใครสนใจเม็ดนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังลูกไม่ใหญ่นะครับไม่โตนะครับ นี่นะครับเป็นพันธุ์ลูกสีขาวๆนะครับ ถ้าลูกโตเต็มที่นะครับ เกือบถึง10 กิโลนะครับสำหรับแตงไทยพันธุ์นี้นะครับ แต่ถ้าปลูกทั่วๆไปนะครับอย่างน้อยก็มี 3-4 กิโลนะครับ นี่นะครับมันดกนะครับ แตงไทยพันธุ์นี้ นี่อีกประมาณสักเดือนกว่าไม่ถึงเดือนก็ได้กินแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับกอนี้ก็3 ลูก 4 ลูกเดี๋ยวมันก็จะติดเรื่อยๆนะครับ ติดมาทางนี้ครับ ตอนแรกแตงไทยมันจะติดตรงโคนนะครับเดี๋ยวมันก็จะมาติดตรง นี้ครับเริ่มมาปลายเครือแล้วนะครับ ติดไปเรื่อยนะครับ นี่มันเริ่มติดไปเรื่อย สำหรับแตงไทย กินอร่อยนะครับกินอร่อยพันธุ์นี้เนื้อเยอะนะครับหวานหอมนะครับ ผมติดใจนะครับเลยผม ปลูกเรื่อยๆนะครับ ปลูกขายก็ดีนะครับแตงไทยพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่พันธุ์ ซื้อเม็ดตลาดทั่วไปนะครับนี่อันนี้ก็ แค่ลูกนี้ก็มาโลกว่าแล้วครับลูกนี้ ถ้าโตเต็มที่ก็ 3-4 นะครับ เนื้อหนา หวานหอมนะครับ ถ้าเป็นอันนี้นะครับจะหอมนะครับสีนี้นะครับ ไม่รู้มันกลายพันธุ์มายังไงนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อสีขาวส้มๆนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อสีเขียวนะครับแต่ต้นเดียวกันนะครับ แต่ แบบนี้จะเนื้อแข็งหอม กว่านะครับ ก่อนที่แตงไทยหนึ่งร่องนะครับ นี่ก็ เป็นฟักทองนะครับฟักทองก็ จะได้ ผลผลิตรอให้ขึ้นนวลก็เก็บได้แล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ 2-3 โลนะครับลูกนี้ ไซส์ขายตามบ้านทั่วไปนะครับ มี เดี๋ยววันนี้จะเดินดูให้หมดนะครับพาเดินดูให้หมด ว่ามันมีอะไรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟักทองลายข้าวตอกนะครับ นี่นะครับลูกกำลัง สวยนะครับน่าทำขนมสังขยานะครับ อันนี้ก็ประมาณโลกว่าๆนะครับนี่เกือบ2 โลนะครับลูกเล็กๆขนาดนี้ กำลังขึ้นนวลนะครับกำลังจะเก็บได้นะครับ ก็ฟักทอง สังขยานะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับสำหรับ ฟักทองพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับลูกก็แต่มันลูกไม่โตนะครับพันธุ์นี้ครับ ลูกประมาณ2 โล 3 โลนะครับลูกเล็กๆ แถวนี้ขายดีนะครับลูกเล็ก ไม่ต้องถึงกับลูกใหญ่มากนะครับ นี่นะครับนี่ กำลังสวย กำลังจะขึ้นนวล นี่ฝั่งนี้ก็เป็นแตงไทยอีกนะครับ ปลูก แทบไม่ต้องจะลงทุนเลยนะครับสำหรับแตงไทยเม็ดเก็บเม็ดไว้เองนะครับ ก็ขายกิโลละ15นะครับ20 บาทช่วงนี้ ไม่ค่อยมีของใครแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ พันสอนแดงนะครับ นี่ก็กำลังออกแอนะครับ การปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ แนะนำนะครับให้ใส่ปุ๋ยหวานนะครับ ตอนที่ ออกเม็ดแล้วนะครับ มันจะเพิ่มความนุ่มให้กับข้าวโพดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่นะครับ มันก็จะเวลาเม็ดมันแก่นะครับ มันจะไม่เหนียวหนึบนะครับ แต่ถ้าเราใส่ ปุ๋ยอันนี้ไปนะครับ 0060 นะครับ มันจะทำให้หวานขึ้นนะครับ แล้ว ไอ้ฝักที่แก่ๆนะครับ มันก็จะเอาไปปิ้งอร่อยนะครับ หวานนะครับ มันจะไม่แข็งนะครับ มันก็จะเป็นเหนียวหนึบๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ก็เป็นมันม่วงนะครับ มันม่วง ส่วนอันนี้ผมซื้อยอดมานะครับ เป็นมอง ลองโกนะครับ หรือเปล่า ซื้อยอดมายอดละ5 บาทนะครับ ซื้อมา100 ยอดนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เด็ดยอดไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ นี่เด็ด1ยอด ผมจะได้อีก เกือบ10นะครับ เป็นการขยายพันธุ์แบบ เรามียอดน้อยนะครับ เราก็หาวิธีที่ จะทำยังไงที่ปลูกต่อไปให้มันได้ยอดเยอะๆนะครับ ก็เด็ด ปลายนะครับนี่ แล้วมันจะแตกออกมา ทุกแขนงเลยนะครับนี่ ทุกแขนง ตอนนี้เห็นก็ได้เป็น6-7 ยอดแล้วครับสำหรับนี้ แล้วก็เลี้ยงให้เข้าโตแล้วค่อยเอาไปขยายพันธุ์นะครับ บอกเป็นมัน ที่หวานที่สุดนะครับ ผมก็ยังไม่เคยชิมนะครับ แต่ก็ลองก่อนนี่ก็เด็ดยอดอีก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น มัน แครอทนะครับ ประมาณ1ไร่นะครับ แล้วก็มีประมาณแครอทแล้วก็มีมันม่วงนะครับ ผสมกันไปนะครับ ส่วน2ร่องที่อยู่ในป่านะครับก็เป็นมัน เบนินะครับ กำลังจะปลูกนะครับได้กำลังได้ยอดนะครับ ขยาย พันธุ์นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ใช้ระบบน้ำ มีทั้งน้ำหยดแล้วก็น้ำพุ่งนะครับ สะดวกสบายในการรดน้ำนะครับ นี่อันนี้เป็นป่ามันไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาจบ ถั่วดินนะครับ ถั่วดินก็มีนะครับเป็นถั่วดิน เนื้อแน่นนะครับนี่ครับ ถั่วดินก็ราคาดีนะครับ ก็ได้เดือนสองเดือนแล้วนะครับ กำลังออกดอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็พามาชม สวนผสมผสานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ใครต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องน้ำพุ่งน้ำหยดนะครับ สอบถามได้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะ ติดติดขัดขัดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจในการใช้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ อย่างเช่น ใช้สายกี่รูนะครับ เราก็ต้อง ดูนะครับ ถ้าสาย5รูมันก็จะเปียกเร็วนะครับ ถ้าสาย3รูมันก็จะนานนะครับ ใช้เวลานานสูบนานนะครับ เปลืองน้ำเปลืองน้ำมันนะครับ แต่ถ้า5รูนะครับนี่ครับ แป๊บเดียวเปียกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองน้ำมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ